คนหนังเหนียวเราได้ยินมาตั้งแต่โบราณครับสักยันต์บ้างนะครับผมว่างกันบ้านก็ใช้ว่านยานะครับเครื่องรางของขลังทนสิทธิ์แต่เรื่องนี้เกิดกับนะครับวัตถุมงคลของพระเกจิ ซึ่งถือว่าเป็นพระในสายกรรมฐาน นั่นคือสายกรรมฐานก็คือสายพระป่าสายหลวงปู่มั่นนะครับภูริทัตโตซึ่งมีลูกศิษย์นะครับ ที่ปฏิบัติในแนวทางของท่านทั่วประเทศตั้งแต่เหนือจรดใต้เนาะวันนี้ก็นำเสนอเรื่องของหลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับผม ปัจจุบันนะครับ ชื่อเสียงของท่านก็ยังก้องอยู่ในหูเราทุกคนนะครับหลวงปู่จือพันธุมโลนี่คือศิษย์นะครับวัดเขาตังเงาะอุดมพรตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้ที่จังหวัดผมเองผมก็ยังจำไม่ได้นะครับผม ตอนนี้สงสัยต้องไปร้องเพลงทบทวนตัวเองแล้วเจ้าเป็นคนบ้านใดนะ <laughs> นะครับผมอยู่จังหวัดชัยภูมิเนาะนะครับที่จังหวัดนี้ก็จะมีวัดเขาตังเงาะอุดมพรป่านนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้วต้องมีชื่อเป็นทางการนะฮะ หลวงพ่อผางท่านมีคุณวิเศษอย่างไรท่านเป็นพระผู้สมถะสันโดษพูดน้อยนะครับเป็นผู้ปฏิบัติเคร่งครัด นะครับผมท่านก็เคยมีประวัตินะครับ ว่าท่านเคยอยู่อีกที่หนึ่งก่อนที่จะมาอยู่ที่อุดมคงคาคีรีเขตเนี่ยที่อำเภอมัญจาคีรีเนี่ย เรื่องราวตำนานคนหนังเหนียวเนี่ยมันมาเข้าหูผมโดยบังเอิญโดยปกติวัตถุมงคลของหลวงปู่ผางอย่างเช่นที่เราจะได้เห็นเนี่ยนะฮะอย่างเช่นธงในมือผมเนี่ยนะครับผมอันนี้ก็ชัดเจนนะครับผมถ้าเรานั่งรถไปที่ไหนก็ช่างนะครับผมจะเห็นห้อยหน้ารถในสมัยอดีตนะฮะ10 ล้อนะครับผมรถเก๋งรถยนต์นะครับปลอดภัยไปดีมาดีมีสุขนี่คือเหมือนเป็นนะครับสโลแกนเลยหรือเหมือนเป็นคำขวัญนะครับที่อยู่ในธงเนี่ยปลอดภัยไปดีมาดีมีสุขถ้าใครมีธงหลวงปู่ผางอยู่หน้ารถรับประกันได้นะครับผม จะไม่มีเหตุเพศภัยอะไรนะครับผมถึงแม้มีเหตุรถขายเป็นซากแต่ตัวบุคคลปลอดภัย นะครับพูดง่ายๆว่านิรันตรายไปที่สุดก็คือธงแขวนหน้ารถเนี่ยคนเขาเสาะหากันนะครับยิ่งกว่าประกันชั้นหนึ่งในอดีต นะครับ นี่ก็คือมรดกที่เราได้เห็นกันในส่วนของวัตถุมงคลหลวงปู่ผางก็จะมีเหรียญครับท่านก็เป็นต้นตำนานของเหรียญเกลียวเชือกนะครับผมปัจจุบันเหรียญเกลียวเชือกเราจะเห็นว่านะครับผม หลวงปู่หมุนเนี่ยนะครับเหรียญเกลียวเชือกเนี่ยจะมีพระผงเกลียวเชือกใช่ไหมนี่คือต้นตำนานของเหรียญเกลียวเชือกนะครับ เหรียญข้างหลังใส่ปี12ทุกรุ่นนะครับผมกี่รุ่นกี่รุ่นก็ปี12จน17 18ก็ปี12ใส่พศเดิมมาตลอดเพราะมีประสบการณ์ครับ ลูกศิษย์ลูกหาเวลาไปสั่งเหรียญก็เอาตัวอย่างเหรียญไปเอาแบบเนี้ยช่างก็แกะหน้าหลังออกมาเหมือนเดิมนะครับผมทุกรุ่นเลยฉะนั้นก็สำหรับคนที่นับถือศรัทธารุ่นไหนที่ท่านทันปลุกเสกก็จะนะครับ นิยมนำมาสะสมห้อยคอคุ้มภัยกัน